สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรมาแล้วนะครับสำหรับโครงการช่วยเหลือแก้หนี้นอกระบบให้กับเกษตรกรนั่นเองครับเปิดลงทะเบียนแล้ววงเงินสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทนั่นเองครับผมก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับโครงการช่วยเหลือประชาชนที่รัฐออกมาช่วยเหลือในบางโครงการอาจไม่ทั่วถึงมากนักดังนั้นธนาคารต่างๆจึงออกนโยบายในการช่วยเหลืออย่างธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ธกส. บี เอ เอ ซี Thailand เปิดเผยถึงโครงการการแก้หนี้ปัญหานอกระบบของธกส.ซึ่งทางธนาคารก็ได้เปิดให้เกษตรกรหรือบุคคลในครัวเรือนที่มีหนี้นอกระบบยื่นกู้เพื่อนำไปแก้ไขหนี้นอกระบบรายละเอียดสินเชื่อโครงการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบก็มีดังนี้เองนะครับผมคุณสมบัติของผู้กู้ก็คือมีสัญชาติไทยเป็นเกษตรกรหรือบุคคลในครอบครัวเรือนที่มีหนี้นอกระบบนั่นเองวงเงินกู้ของโครงการกรณีสงวนที่ดินทำกินรายละไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทโดยต้องนำที่ดินดังกล่าวมาจดจำนองกับธนาคาร มาดูที่กรณีชำระหนี้นอกระบบรายละก็จะให้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับสำหรับอัตราดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยร้อยละ สิบสอง บาทต่อปีระยะเวลาการชำระหนี้ก็คือชำระหนี้เป็นรายเดือนหรือรายไตรมาสหรือรายหกเดือนโดยให้ชำระหนี้คืนเสร็จไม่เกิน สิบสอง ปีนับจากวันกู้นะครับสิทธิประโยชน์ก็คือหากชำระหนี้ดีและก็คืนดอกเบี้ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของดอกเบี้ยที่รับชำระก็จะคุ้มครองสินเชื่อกรณีการเสียชีวิตรายละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนั่นเองครับนี่ก็คือข่าวคราวเรื่องราวดีๆที่เอามาฝากแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรของผมนะครับผมใครสนใจก็ลองสมัครดูนะครับผมขอบคุณมากครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดและก็ติดตามกดไลค์กดแชร์และสิ่งสำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในทุกๆครั้งที่ผมมีคลิปมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องนั่นเองครับผม